ดูดวงคนเกิดวันพฤหัสบดี ประจำวันพฤหัสบดีที่ สี่ กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า วันนี้แผนการใดๆอาจล่าช้าสักเล็กน้อย คุณจะไม่ได้ทุกอย่างเร็วดั่งใจไปเสียทุกอย่าง อย่าไปเร่งรีบเอาคำตอบ เพราะอาจจะได้รับฟังในสิ่งที่ผิดหวังหนัก การงาน การงานคุณจะติดขัด เกิดปัญหาเป็นเรื่องให้คุณต้องหนักใจ คุณต้องรีบแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นอย่างเร่งด่วน ความรัก ด้านความรักจะมีเงื่อนไขบางอย่างที่ต้องจำยอมรับ มีความพยายามผ่อนปรนต่อกันและกัน แต่ก็ไม่ได้ปลอดโปร่งใจอย่างแท้จริงนัก การเงิน วันนี้ถ้าคุณเป็นพนักงานลูกจ้างกินเงินเดือน ก็จะได้รับค่าตอบแทนอันสมเหตุสมผล และมีแนวโน้มจะเพิ่มมากขึ้นด้วย จบการรายงานดวงประจำวัน